ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านกด gamepass ราคาถูก ผมขอแนะนำเลย ร้าน Nemo Shop บริการกด gamepass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map บอกฟุต map King Nancy map Anime Adventure อีกด้วย ถ้าหากใครสนใจก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับผม โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำห้าผลที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือคนที่แบบกำลังฝึกล่าค่าหัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฉบับมือถือนะ ใครที่แบบกำลังหาผลล่าหรือแบบกำลังฝึกล่าอยู่ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะหาผลที่แบบเหมาะสำหรับการฝึก พี วี นะครับผม โอเค ผลแรกก็จะเป็นผลพระนะทุกคนนะ บอกเลยนะผลพระเป็นผลที่โคตรจะโกงนะทุกคน ทั้งเอาไว้แบบฟาร์ม พี พี อย่างนี้ก็คือครบจบในผลเดียวนะ เป็นผลที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะทุกคน มันไม่เน้นคอมโบนะ มันเน้นฟาดอย่างเดียวนะทุกคน ก็คือแบบไล่ฟันไล่แบบต่อยอย่างนี้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมีคอมโบนะทุกคน ใครที่แบบขี้เกียจกดคอมโบก็ถ้าเล่นผลนี้ก็เล่นชิลเลย บอกเลยนะผลนี้คือโคตรจะโกงเลยนะสำหรับผลพระ ผลที่สองก็จะเป็นผลสันนะทุกคน ผลสันเนี่ยเป็นผลที่แบบค่อนข้างที่จะ พี พี โกงในตัวเลยนะทุกคน เพราะว่ามันตัดเคนทุก skill นะ แล้วก็ damage skill มันก็ค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน แถมคอมโบมันก็ไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรเลยนะ ผมก็มีคอมโบหนึ่งเอาไว้แบบให้ผู้เล่นใหม่ไปลองนะทุกคน โอเคก็ไปดูคอมโบเลยแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้ผม คอมโบก็มีประมาณนี้นะ ใครที่แบบกำลังมองหาแบบผลที่แบบ ฝึกคอมโบ ฝึกแบบกด skill อย่างเงี้ยทุกคนก็เป็นผลนี้ก็น่าจะดีมากนะ โอเคก็ไปต่อผลที่สามเลยแล้วกันนะทุกคน ผลที่สามก็จะเป็นผลมืดนั่นเองนะทุกคน เป็นผลที่แบบฮิตมากเลยนะ เพราะว่า skill มัน cooldown ไม่ค่อยนาน แล้วก็ skill การล็อกการจับอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคน เอาไว้แบบล็อกแล้วก็ต่อคอมโบอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นผลที่แบบเล่นบนฟ้าได้ด้วยนะทุกคน เขาเลยฮิตกันนะ เพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะ cooldown สั้นอย่างที่ผมบอกนะ แล้วก็ skill ในการล็อกค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็แล้วก็เล่นบนฟ้าได้นะทุกคน ก็คือโคตรจะครบเลยนะผลเนี้ย โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ไปต่ออ่าผลที่สี่เลยแล้วกันนะทุกคน โอเคไปเลย ผลที่สี่ก็จะเป็นผลน้ำแข็งนั่นเองนะทุกคน เป็นผลที่แบบเล่นโคตรง่ายนะทุกคน ใครที่แบบกำลังฝึกคอมโบ ฝึก หาจังหวะ ฝึก พี พี ฝึกเปิดเคน ฝึกอะไรแบบต่างๆเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นผลน้ำแข็งเลยนะ เพราะว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะทุกคน ส่วนคอมโบก็ผมมีหนึ่งคอมโบเอามาฝากทุกคนนะ โอเคงั้นก็ไปดูคอมโบเลยแล้วกันนะ โอเคไปเลย โอเคเฮ้ เป็นไง บอกแล้วโคตรง่ายทุกคน one shot แบบ โอ้โห damage เหลือๆบอกเลย ถ้าใครแบบกำลังมองหาผลที่แบบฝึก พี พี ฝึกล่าค่าหัวก็ ผมแนะนำเป็นผลน้ำแข็งอันดับแรกนะทุกคน มันจะได้ทั้งแบบฝึกความเร็วในการกด skill ด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นการต่อคอมโบนั่นเองนะ เลยต้องแบบต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะ โอเคงั้นก็ไปต่อ อ่า ผลที่ห้าเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคไปลี ผลที่ห้าที่เป็นผลเสือนั่นเองนะทุกคน เป็นผลที่โคตรจะโกงเลยนะ เพราะว่า skill มัน cooldown โคตรเร็วนะทุกคน แล้วก็ damage ก็แรงนะ แล้วก็ skill แบบโอ้โห โคตรไกลแล้วแบบ แล้วก็ skill มันโคตรจะกว้างเลยนะทุกคน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมัน cooldown โคตรเร็วนะ skill หนึ่ง skill Z นะ มันแบบเร็วจัดเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ แบบแป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียว cooldown เสร็จอ่ะ โอ้โห โคตรเร็วอ่ะ แล้วถ้าแบบเล่นกระเผาเงือกอย่างเงี้ยทุกคน ไม่มีวันตายนะ แบบเป็นอมตะนั่นดูทรงเนี่ย ใครที่แบบไม่มีผลเสือก็รีบไปหาด่วนนะทุกคน เพราะว่ามันโคตรจะโกงเลยนะ แล้วก็บอกความเล่นง่ายนะ เพราะว่ามัน skill มันมันเล่นแค่ผลนั่นเองนะทุกคน มันแบบไม่ต้องต่อคอมโบนะ แค่แบบวิ่งแบบกด skill หนึ่งกด skill หนึ่งเนี้ยก็ตายแล้วนะบอกไว้ก่อน เพราะว่า skill หนึ่งมัน cooldown โคตรเร็วนะ บางทีก็เอาแบบเสือไปวิ่งต่อยอย่างงี้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันมัน spam skill ได้นะทุกคนทำให้แบบ skill เขาไม่ออกนะ โอเคผมคลิปก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน ก็ผมจะขึ้น แปดพัน sub แล้วนะ ถ้าใครแบบ ถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย